บริหารจัดการโดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่อย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานโรงเรียนดีศรีตำบล ก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างภาคภูมิ คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านตบหู โรงเรียนบ้านตบหู ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า สีประจำโรงเรียน ขาว แดง อัตลักษณ์ ไหว้สวย วินัยดี กีฬาเด่น เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น หลากหลายแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านตบหู จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนายสาครรุจิวิทยานนท์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตบหู มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสาม คน นักเรียนจำนวน สามร้อยสามสิบสอง คน ความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านตบหู ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน โครงงานคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางประภาสีพรหมภักดี และนางสาวนันทพรธารารม สอง โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง โรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวนันทพรธารารม สาม โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางช่อฟ้าทองโสม สี่ โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนส่งเสริมอาชีพดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ผลงานนักเรียน หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม งานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม งานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม กีฬาวอลเลย์บอล รายการเอสโคล่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ และนายมนตรีเครือกองมาศ ครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลอันดับสี่ เหรียญเงิน ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ห้า นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง ครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการงานอาชีพดีเด่น หก นางสาวนันทพรธารารม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมดีเด่น เจ็ด นางสาวนันทพรธารารม ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข แปด นางวนิดาจันวิวัฒนากูล ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เก้า นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านวิชาการ กลุ่มวิชาเทคโนโลยี เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตบหู มีผลการดำเนินงานดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและประเด็นพิจารณาว่าด้วยการประกันคุณภาพภายใน หนึ่งจุดสอง พิจารณาสาระสำคัญ หนึ่งจุดสาม กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จ หนึ่งจุดสี่ ประกาศค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐาน องค์ประกอบที่สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้ข้อมูลตามสภาพจริง สองจุดสอง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ สองจุดสาม กำหนดวิธีการดำเนินงาน กิจกรรมโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสี่ กำหนดแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น สองจุดห้า กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน สองจุดหก กำหนดบทบาทหน้าที่และแนวทางการมีส่วนร่วมของบิดามารดา ผู้ปกครอง องค์กรหน่วยงานชุมชนและท้องถิ่น สองจุดเจ็ด กำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมโครงการ สองจุดแปด เสนอแผนพัฒนาจัดการศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ สองจุดเก้า จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสิบ กำหนดปฏิทินการนำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน สองจุดสิบเอ็ด เสนอแผนปฏิบัติการประจำปีต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ องค์ประกอบที่สาม การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง นำแผนปฏิบัติการประจำปีแต่ละปีสู่การปฏิบัติตามกรอบระยะเวลาและกิจกรรมโครงการที่กำหนดไว้ สามจุดสอง ผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบตามที่ได้กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด องค์ประกอบที่สี่ การจัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา สี่จุดหนึ่ง ให้มีคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างน้อยสามคนที่ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่มาจากศึกษานิเทศ หรือผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดอย่างน้อยหนึ่งคนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สี่จุดสอง ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาโดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายและเหมาะสม สี่จุดสาม กำหนดผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาระดับสถานศึกษา องค์ประกอบที่ห้า การติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ห้าจุดหนึ่ง การติดตามคุณภาพการศึกษาทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ห้าจุดสอง รายงานและนำผลการติดตามคุณภาพการศึกษาไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนา ห้าจุดสาม เตรียมการและให้ความร่วมมือในการติดตามคุณภาพการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่ หก การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา หกจุดหนึ่ง สรุปและจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียนและผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษา หกจุดสอง นำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ องค์ประกอบที่ เจ็ด การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เจ็ดจุดหนึ่ง ส่งเสริมแนวคิดเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องให้เกิดขึ้นกับครูและบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้จนเป็นวัฒนธรรมในการทำงานปกติของสถานศึกษา เจ็ดจุดสอง นำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาจากการประเมินตนเองหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเลือกสรรข้อมูลสารสนเทศเพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหารและการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เจ็ดจุดสาม เผยแพร่ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนา